ดวงความรักของคุณกำลังจะมีอุปสรรคครั้งใหญ่ จะมีมือที่สามแทรกเข้ามาซึ่งเป็นคนในอดีต
คุณไม่เคยรู้เลยว่าคุณพัดรู้สึกยังไงกับคุณอย่างนั้นหรอ
ยังไงความรู้สึกที่ผมมีต่อคุณก็ไม่เคยเปลี่ยน
ขอบคุณที่ทำให้พัดยังพอมีหวังได้อยู่บ้างนะคะ
ทำไมคุณจะต้องไปร่วมมือกับนายสินชัยทั้งๆที่เขาทำเลวกับคุณแล้วก็ครอบครัวของคุณเอาไว้
พัดคิดว่าการมาดูแลพัดเนี่ยไม่ใช่จุดประสงค์เดียวของคุณมุก
เป็นอะไรคุณ นี่อย่าบอกนะว่าคุณหึงผม
เปล่า ภูเขาไฟมอดไปเป็นล้านปียังจะปะทุขึ้นมาได้เลย
ว่าไงนะครับ
ช่วงเนี้ยลูกกลับมาอยู่ที่บ้านก่อนดีไหมลูก
งั้นมุกมาอยู่ด้วยค่ะ ต่อให้คุณจะหนักแน่นแค่ไหน ฉันก็คงอดที่จะระแวงไม่ได้ คุณจะรับผู้หญิงที่ไม่มั่นคงแบบฉันไหวไหมล่ะ
หัวใจ